ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดโฉมหน้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ปล่อยทักษิณนอนโรงพยาบาลยาว ขณะที่ดร.อานนท์คาดทักษิณหนีแน่ จับตาไปทางเขมรหรือสตูล จากที่มีการรายงานค่ะถึงการเตรียมเอาผิดเจ้าหน้าที่และข้าราชการทางราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจของปปช.โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมราชทัณฑ์อีกทั้งเสียงทำนายค่ะที่ดังกระหึ่มว่าท้ายที่สุดแล้ว อดีตนายกจะหนีหรือจะยอมเข้าเรือนจำพร้อมกับคนอื่นๆหรือไม่ ล่าสุดข่าววันนี้วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุรวิทย์วีรวรรณคอลัมนิสต์ชื่อดังของสื่อเครือผู้จัดการได้มีการโพสต์ข้อความสั้นๆลงใน Facebook ถึงหลักการของกรมราชทัณฑ์กรณีนักโทษป่วยแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลว่า หลักการง่ายๆของราชทัณฑ์คือถ้าไม่ป่วยวิกฤตเมื่อส่งตัวมารักษาแล้วก็ต้องกลับเรือนจำไม่ใช่สิงอยู่โรงพยาบาลตลอด หก เดือน ทั้งนี้ทีมข่าว The Critics ค่ะจึงได้มีการตรวจสอบถึงเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ที่มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องก็พบว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้มีการตั้งองค์คณะไต่สวนคดีข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐ สิบสอง ราย แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มหลักสำหรับกลุ่มหนึ่งคือกรมราชทัณฑ์มี สาม ราย มีบทบาทหน้าที่ความเกี่ยวข้องคือ นายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นผู้อนุมัติให้นายทักษิณไปรักษาตัวโรงพยาบาลตำรวจเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นายชาญวชิรเดชรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นผู้อนุมัติให้นายทักษิณไปรักษาตัวโรงพยาบาลตำรวจเป็นระยะเวลา หกสิบ วัน นายสิทธิสุธีวงศ์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นผู้อนุมัติให้นายทักษิณไปรักษาตัวโรงพยาบาลตำรวจเป็นระยะเวลา สามสิบ วัน ส่วนเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร นายณัฐีทองปราดผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเป็นผู้เสนอให้อนุมัติให้นายทักษิณไปรักษาตัวโรงพยาบาลตำรวจเป็นระยะเวลา สามสิบ วัน หกสิบ วัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวานฤมิตกุลอาจารย์คณะนิติศาสตร์ได้มีการให้ความคิดเห็นด้านกฎหมายกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเข้ารับการรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจมีการบังคับให้เป็นไปตามคำพิพากษาหรือไม่โดยผู้ใดต้องรับผิดชอบต่อกรณีการรักษาผู้ป่วยนอกเรือนจำมีกำหนดอำนาจหน้าที่ตามระยะเวลาป่วยมากน้อยเพียงใดการตัดสินใจของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักฐานทางการแพทย์ที่ชัดเจนและเชื่อถือได้หากมีการประเมินหลักฐานทางการแพทย์ที่ผิดพลาดหรือละเลยข้อมูลสำคัญอาจนำไปสู่ข้อหาประมาทเลินเล่อในการปฏิบัติหน้าที่ได้ซึ่งเป็นประเด็นที่ต้องให้ความสำคัญในการดำเนินการตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องขณะที่ในวันเดียวกันค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์สวรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิดา ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยเป็นการประเมินสถานการณ์และคาดการณ์ถึงเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นว่า ผมพยากรณ์ไว้อย่างนี้ครับ หนึ่ง มันจะขอออกไปต่างประเทศอีกรอบ ศาลจะไม่ให้ ใครจะไปรับผิดชอบมันไว้ว่ามันจะไม่หนี สอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไม่กล้าวีโต้มติแพทยสภา แผลเก่าเรื่องของการออกกฎกระทรวงตามพรบราชทัณฑ์แย้งกับปอาญายังอยู่ ขืนวีโต้รัฐมนตรีสาธารณสุขจะได้เข้าคุกตอนแก่ ดังนั้นไม่มีทางวีโต้ รักมันแค่ไหนก็รักตัวเองมากกว่า สาม มันหนีแน่มาโหวตกันว่ามันจะหนีทางไหน ทางมาเลเซียแถวสตูลกดหนึ่ง ทางเขมรกดสอง
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ